ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ สิบแปด เดือนที่สี่ ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ทรงกำหนดเส้นทางของคุณล่วงหน้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง ผลงานของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์ บังเกิดใหม่ เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว วางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับเราใช้เส้นทางซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เราดำเนินตาม ดำเนินชีวิตที่ดี ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า และเตรียมพร้อมไว้ให้เราดำเนินชีวิต เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบ พี่น้องคะ ในฐานะคริสเตียน พระเจ้าได้จัดเตรียมเส้นทางของคุณไว้ เป็นเส้นทางแห่งชีวิต ที่คุณควรทำตามลิขิตชีวิต กำลังทำงานอยู่ในตัวคุณ จงใช้เวลาสักครู่คิดถึงสิ่งที่เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา สิ่งนี้ประเสริฐมาก เราถูกสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว สำหรับเราเพื่อให้เราใช้เส้นทางที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า นี้มีความหมายง่ายๆว่า ชีวิตของคุณถูกตั้งไว้บนเส้นทางหนึ่ง คุณไม่ใช่อุบัติเหตุ มีคนที่อยู่บนเส้นทางที่แตกต่างจากเส้นทางที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า สำหรับพวกเขาแล้ว พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่ผิด เมืองที่ผิด พวกเขาไปโรงเรียนที่ผิด พวกเขามีเพื่อนที่ผิด บางคนอยู่ในงานหรือธุรกิจที่ผิด พวกเขามีเพื่อนร่วมงานที่ผิดและอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิดในชีวิต พวกเขาไม่ทราบว่าพระเจ้ามีเส้นทางพิเศษที่จัดเตรียมไว้สำหรับพวกเขา ดังนั้น พวกเขาจึงกำลังตากตำและต่อสู้ดิ้นรนตลอดชีวิต ทุกคนมีเส้นทางที่แน่นอนที่ควรจะเดินตามและถ้าคุณไม่รู้ คุณก็จะคิดว่าชีวิตเป็นไปตามแรงกระตุ้น ยกตัวอย่างเช่น บางทีหลังจากที่คุณสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย คุณเลือกที่จะเรียนปริญญาที่สอง คำถามคือทำไม นั่นอาจเป็นเพราะว่าพ่อแม่ของคุณพูดอย่างนั้น บางทีคุณอาจแค่ชอบความคิดที่จะเรียนให้จบปริญญาที่สอง หรือบางทีคุณเห็นว่าเพื่อนของคุณทำสิ่งนี้ และคุณก็ตัดสินใจเข้าร่วมด้วย แต่คุณเคยถามพระเจ้าว่าสิ่งนี้สอดคล้องกับแผนการและวัตถุประสงค์ในชีวิตของคุณหรือไม่ คนส่วนใหญ่ไม่เคยสนใจ แม้แต่ที่จะค้นหาแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขา นับประสาอะไร กับการดูว่าพวกเขาจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จหรือไม่ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ คือค้นพบวัตถุประสงค์ของพระเจ้า และทำให้สำเร็จ จงฉลาดและรู้ว่าคุณจำเป็นต้องคุยกับพระเจ้าเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควรทำ ทิศทางที่คุณควรไป เพราะว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำให้สำเร็จในชีวิต นั้นได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว พี่น้องคะ ถ้าคุณต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้า ถ้าคุณต้องการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ คุณต้องเดินในเส้นทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าสำหรับคุณ และนั่นคือเส้นทางแห่งความชอบธรรม พระสิริที่ยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ และชัยชนะที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ลิขิตชีวิตกำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน ชีวิตของฉันมีวัตถุประสงค์จากพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงนำฉันโดยพระวิญญาณของพระองค์ ในเส้นทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าสำหรับฉัน ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เพื่อทำให้สิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันทำนั้นสำเร็จ อย่างมากมายมหาศาล ฉันถูกนำในเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชัยชนะและความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์